สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็ เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับไปทำงานก่อนแล้วนะครับผม <coughs> ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเท่าไหร่ละห้าสิบกว่าแล้ว เกือบจะแปดแล้วครับผม เดี๋ยวแวะไป ซื้อ เอ่อกางเกงด้วยวันนี้มีกางเกงมือสอง กางเกงมือสองขายด้วยนะฮะ มีตลาดนัดหน้าโรงเรียนประถมนะครับ เมื่อกี้ไปส่งลูกชายมาก็เจอ แบบแวบพอดีกำลังตั้งร้านอยู่เลย ไปหาซื้อกางเกงนะครับไว้ใช้งานนะ ไปหาซื้อกางเกงนะครับไว้ไว้ทำงานนะฮะไว้ทำงาน เห็นตลาดนัดตั้งอยู่ตรงนี้แต่ยังตั้งไม่เสร็จนะครับยัง ยังจัดร้านไม่เสร็จเลยเราออกมาก่อนนะ ไปหาซื้อก่อน ตลาดเอ่อเป็นร้านร้านขายที่แบบมาตั้ง ตั้งประจำนะครับ แต่จะจะอยู่แถวแถวในบริเวณ เอ่อหน้าโรงเรียนบ้างนะครับบางครั้งบางทีก็จะเข้าไปในโรงไปในศูนย์คดมา เดี๋ยวมาเลือกซื้อกันนี่กางเกง บทเพลงให้ฟังด้วย ราคา เหมาะสำหรับเรามากครับผมห้าสิบบาท หนึ่งร้อยบาท <laughs> เลือกเอานะฮะตัวไหน ผมต้องใช้กางเกงผู้ชายนะฮะ ยีนหนึ่งร้อย ลงเฟรม ครับผมได้ฮะ
มาม่าไหมครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> อันนี้มาใหม่เนาะ
ครับผม
มีเอวน้อยไหมเอวประมาณสามเก้าสามเก้าสี่สิบ
มีครับพี่
บอก
ตามป้ายแล้วครับ
ตามป้ายเนาะ
ครับผม
นี่ฮะ ราคาย่อมเยาราคาเหมาะสำหรับเรา คนทำงานอย่างเรานะครับ ไว้ ขี่ช้าง แต่คงจะขี่ไม่ได้ฮะช้างตัวนี้ ราคาร้อยหนึ่ง สามสอง โอ้โอ้ เดี๋ยวให้จับ อันนี้เท่าไหร่สามเจ็ด สามเก้า อืม เอวสามแปดก็พอแล้วมั้งผมตัวเล็กๆนี่ สามแปด แล้วทำไมเอวยาวๆใหญ่ๆ สามสี่พอหน่อย สามสิบสี่พอน่าจะ สามสี่ ยี่สิบเก้า เออผมจะเอวยี่สิบเก้า ผมจะเอาเอวยี่สิบเก้าเอวสามสิบ สามเจ็ด สามสิบสี่ น่าจะใหญ่ไปนะสามสี่ ผมว่ายี่สิบแปดยี่สิบแปด ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้าเนี่ยผมไซส์ไหนเนี่ยนี่สี่สิบเลย นี่ผมไม่ถึงสี่สิบผมตอนน่าจะเป็นสามแปด สามแปดสามเก้า สามแปดนี่แหละ ตอนนี้ยังบ่นๆอยู่ สามแปดแต่มันใหญ่ ยี่สิบแปดเออ ผมต้องใส่ไซส์ยี่สิบแปดเนี่ย นี่เป็นใส่อะไร ใส่สี่สิบหกครับรุ่นนี้ เลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนนะครับ สามห้า ต่อที่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สี่สิบใหญ่ อ่านี่ยี่สิบแปด นี่ โอเคเลย นี่ หนึ่งตัวเอาสักสองตัว ตาดีได้ตาลายเสีย ตัวนี้สวยครับ แต่มันใหญ่ไปครับสามสี่ มีเยอะนะครับ มีผู้หญิงก็มีนะ สุภาพสตรีก็มีนะ ราคา ร้อย ห้าสิบ นี่ราคาพอใช้อยู่นะ นี่เราใช้เอาไปใช้งานจริงนะฮะ เราใส่ไปใช้งานจริงนะ <coughs> ลงพื้นที่จริงๆเลยนะฮะ ไม่ต้องอะไรมากมายครับผม สามหก ยี่แปด ยี่แปด มีแค่ตัวเดียวฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวหายก่อน สักสองตัว สามสอง สามสอง อืม อ่ะ หนึ่งตัว เอาไซส์ผู้หญิงก็ได้ สไตล์ผม ผมชอบเดฟๆนะฮะ ชอบขาเดฟๆ ขาฟิตๆ สามสิบสี่ แต่ถ้าเดฟๆ ถ้าฟิตๆ มันต้องทรงผู้หญิงนะฮะ เออ ถ้าเฮียหมูนะจะใช้ได้เฮียหมู สามสอง เฮียหมูก็ชอบเดฟๆ นี่เอวเท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้ก็สวยดี สามสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เลือก ช่วยเลือกด้วยนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด มาเลือกได้เลยนะครับนี่ จะเป็นในช่วงจังหวะเวลานะฮะที่มาลงนะ ไม่ได้ลงทุกวันนะครับ คือร้านเนี้ย นานๆจะเห็นทีนะฮะ แต่ก็มาประจำอยู่นะฮะ หน้าโรงเรียนบ้าง แล้วก็ หน้าศูนย์คดบ้าง ยี่สิบแปด เนี่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ทรงผู้หญิง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดอันนี้เป็นยางยืด อืม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดเออนี่โอ้ย เด็บเนี่ยนะ นี่ลูกค้ามาแล้วคนหนึ่ง มาถามทางหรือเปล่า ผมน่าจะได้แค่ตัวเดียว ได้แค่ตัวเดียวนะ คิดว่าน่าจะได้ตัวเดียว อ่ะ อืมไม่มีไซส์เล็กเลยยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ไม่มีไซส์เล็กมีแต่ไซส์เริ่มเทิมนะ สี่สิบขึ้นอ่ะ สามสามเจ็ด ได้ตัวเดียว อืมยี่สิบแปดเออยี่สิบแปด มันทรงไหน อืมผมได้ตัวหนึ่ง ยี่สิบแปดได้อยู่ เลือกยากมากเลย มันมีแต่ไซส์ใหญ่ๆฮะ สามสอง อืมสามหก สามสองสามสองผมน่าจะแน่นอยู่ สามสอง สามสี่ ตัวนี้ดีไหม สามสองมันก็ใหญ่ไป ใหญ่ไหม อืมเอาแค่ตัวเดียวแหละ เท่าไหร่เนี่ย สามสี่ ยี่สิบเก้าโอ้ย เลือกยากเลือกยาก สามสิบ สามสิบ อันนี้ใส่สบายเอาสองตัวตัวนี้ อ่ะ อ่ะครับสองตัว พอจะเลือกได้นะ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลย อ่าเลย ใส่จอบเลย เดี๋ยวใส่ชี้เจียงอีกรอบนะ ตังก่อนครับ บอกว่าเอากระเป๋าออกจาก กระเป๋าอยู่ไหนวะ บอกว่าลืมกระเป๋า
ลงได้ไหมครับ
กระเป๋าหลายชั้นเหลือเกิน สองร้อยบาทนะครับ
ครับผม
ครับสองร้อยนะ สองตัวตัวละร้อยนะครับผมมาอุดหนุนได้เลยนะเปิด ไม่เป็นประจำเนาะมามาเรื่อยๆนะ
ครับผมมาเรื่อยครับ
มาเรื่อยๆนะ ก็จะมาแถวศูนย์คดด้วยแถวหน้าศูนย์ด้วยนะแถวหน้าโรงเรียนเนาะ
ก็บ้านจินดา
บ้านจินดา
บ่อยางที่ลมครับ
อ๋อยางบ่อพิลมด้วย ราคา สบายๆครับ ตัวละร้อยนะฮะ ตัวละหนึ่งร้อยตัวละห้าสิบมีหมดเลยครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับ อ่าก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับ กางเกงครับที่ไว้ใส่ทำงานนะครับเรียบร้อยสองตัวครับผม เดี๋ยวเอาไปอวด ใส่กระเป๋า อ่าก็เราได้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ กางเกงนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดด้วยนะครับวันนี้มาเที่ยว <coughs> ร้านขาย แล้วก็มาซื้อมาอุดหนุนด้วยนะครับสองตัวด้วยกันนะครับ สำหรับกางเกงนะครับไว้ทำงานนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมซื้อเสื้อเดี๋ยววันหลังจะมาซื้อเสื้อ ครับวันนี้เอากางเกงไปก่อนสองตัวนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ มามูดจุนกันเยอะๆนะครับผม ของดีครับผมของดีราคาย่อมเยานะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ แล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย